สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำตำปูนาใส่มะกอกครับ ไปทำกั๋นเลย
ครับ ขั้นตอนแรกก็มาย่างปูกั๋นก่อนครับ ผมจะเอาพอกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้ก็พลิกด้านครับ กลับด้าน ครับ ได้แค่นี้ก็พอเลยครับ ไปทำขั้นตอนต่อไปกั๋นเลย ครับ ขั้นตอนต่อมาก็แกะปูครับ เอาขาออกครับผม นี่ครับ แล้วก็แกะเอาข้างใต้มันออกครับ นี่ครับ แล้วก็ขูดเอาอันนี้ครับ ข้างในมัน เอาช้อนแงะ แงะ แงะครับ เอามันมันครับ นี่ เราจะทำจนแบบนี้จนหมดเลยนะครับ น้ำพริกลาบครับ น้ำพริกลาบกับในคลิปก่อนๆ นี้ครับ ผมก็จะใส่เยอะๆ หน่อย เพราะว่าดับคาวครับ ถัดมากับปูครับ นี่ที่แกะไว้ นี่ ประมาณนี้ครับ ใส่เลยครับ นี่ ครับ ค่อยๆ บี้ครับ เดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าตา โอ้ ลืมครับ ขาดอีกอย่างหนึ่ง นี่ครับ มะกอกครับ ใส่เลย นี่ครับ ใส่ทั้งลูกเลย เบิ่นเลยครับ ทั้งลูกเลย แค่กลิ่นมะกอกก็กลิ่นขาดแล้วครับ ค่อยๆ บดครับ หอมขนาดเลยครับ ผมก็ลืมใส่ครับ ผงนัวครับ นี่ ใส่เลยครับ หลังจากนี้ผมก็ใช้วิธีคนครับ โอ้ย หอมขนาดครับ ชิมรสชาติเลยครับ ดีเลยครับ ยอดเลย ผมจะเรื่อยๆ นี่ครับ <coughs> ผักไผ่ครับ หรือผักแพวนี่ครับ นี่เลย เด็ดเลยครับ เด็ดเลย เนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ง่ายๆ เลยครับ เมนูนี้ นี่ครับ ไปจัดจานกินข้าวดีกว่าครับผม
ตำปูนาใส่มะกอก มากิ๋นข้าวกั๋นครับผม